สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ร้าน จินดาพาเพลินก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมร้านกาแฟจินดานะคะ เป็นธุรกิจของ จินดาพาเพลินค่ะ ก็ ร้านเล็กๆค่ะ ร้านกาแฟไม่ใหญ่ วันนี้ลูกค้าก็สั่งอะโวคาโดปั่นนะคะ แก้วใหญ่ อันนี้เราก็จะปั่นอะโวคาโดแก้วใหญ่ให้ลูกค้า แล้วก็ลูกค้าก็สั่งอะโวคาโดปั่นแก้วเล็ก ก็เราก็จะได้อะโวคาโดปั่น2แก้วนะคะ เราก็มาทำการปั่นให้ลูกค้าเลยอะโวคาโดปั่นแก้วใหญ่ของเรานี่ก็ราคาก็ 45 บาทจ้ะ แล้วก็แก้วเล็กก็ 35 บาท เราไม่ได้เอาราคาแพงนะคะ เราก็ลองเฉลี่ยดูว่าเราสั่งอะโวคาโดมาเท่าไหร่ เราค่าที่ค่านู่นค่านี่เรามันถ้ามันไม่ได้ว่าแพงมากเราก็ไม่เอาแพงค่ะ ก็จะประมาณนี้ถึงจะร้านอื่นจะขายแพงกว่า เราก็ไม่ขายนะคะ พอดีลูกค้าประจำมากาแฟร้อนค่ะ เราก็ต้องทำกาแฟร้อนเอสเปรสโซ่ร้อนนะคะ ที่เขาเนี่ยมาอุดหนุนตลอดเลยนานแล้วค่ะ หลายปีแล้วค่ะ เอสเปรสโซ่ร้อนเขาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ใส่ครีมแล้วก็ใส่นมช็อตนึงแล้วก็ใส่นม สดหน่อยหนึ่งแค่นั้นค่ะ ลูกค้าคนนี้ก็ชอบแบบนี้ค่ะรสเข้มข้นจัดจ้านค่ะ หวานมันฉันคือเธอค่ะ ร้านเรานี่ค่ะ ก็ ค่อยๆแต่งเรื่อยๆค่ะ สั่งสติกเกอร์มาแต่ง ให้มันดูน่ากิน สีสันน่ากินค่ะ แล้วก็ซื้อสั่งผ้ากันแดดมาค่ะ เราก็เห็นมันสวยดีก็เลยสั่งมาอีก ก็มาปิดข้างล่าง ก็ทำให้ร้านเราก็จะดูสดใส ดูน่ากินค่ะ เห็นเป็นรูปร่าง ก็จะทำให้ลูกค้าเลือกได้ง่าย มันเป็นรูป จะกินเผือกปั่นโยเกิร์ตปั่นเราก็เป็นรูปลูกค้าเห็นก็จะได้สั่งได้เลย ตอนนี้ก็มาปั่นแก้วเล็กต่อค่ะ ก็เราก็ใช้นมสดค่ะ ใช้นมสดปั่น บางคนเขาก็จะกินแบบว่า นมสดปั่นใส่นมข้น บางคนก็ชอบ น้ำผึ้งนมสด เขาจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ การชอบก็แล้วแต่ลูกค้าชอบกินแบบไหนเราก็ทำให้แบบนั้นค่ะ นี่ได้แล้วแก้วใหญ่1แก้ว แล้วก็แก้วเล็ก1แก้ว แก้วเล็กก็35 บาท เพื่อนๆว่าราคานี้มันแพงมากไปไหม แต่ก็มีบางคนเขาก็บอกว่ามันไม่แพงหรอก เพราะว่า คนอื่นเขาขายแพงกว่านี้ อะไรเงี้ย แล้วเพื่อนๆคิดว่าราคาเท่านี้แพงไหมจ๊ะ แก้วใหญ่ 45 บาท แก้วเล็ก 35 บาทอะโวคาโดปั่น ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ